ยนหน้า 31 31 หัวข้อที่ 8 หนังสือเรียนหน้า 31 หัวข้อที่ 8 โจทย์บอกว่า look and complete look ดู and complete ทำให้สมบูรณ์ อันนี้เราจะเขียนตัวเลือกให้ก่อนนะ on อันนี้ใช่ไหมเนี่ย on เป็นตัวเลือกนะ ตัวเลือกของเราจะมีอะไรบ้าง มี 3 อย่าง in in on under in ตัวแรกแปลว่าใน ใช้บอกตำแหน่งว่าใน ในกล่องในตู้ on ตัวที่ 2 on แปลว่าบน บนเตียง บนโต๊ะ บนตู้ และ under ข้างใต้นะ number two เดี๋ยวเราจะอ่านกัน number one เนี่ย เขาพูดถึง the chair นี่นะ the chair is on the bed อยู่บน bed อันนี้เขาเฉลยให้แล้วเนาะ on number two อ่ะ เติมเลยนะ number two the book is dot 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 the cupboard cupboard คือตู้นะคะ the book หนังสือเนี่ย is in หรือ on หรือ under the cupboard ตอบเลยเดี๋ยวเราจะเฉลยทีเดียว number three ข้อที่ 3 ข้อที่ 3 the doll is dot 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 the table the doll นี่ number three คือตุ๊กตา The doll is dot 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 the table เป็นยังไงกับ the table next ต่อไปข้อที่ 4 the lamp is dot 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 the table ข้อที่ 3 the lamp is dot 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 the table the lamp ก็คือโคมไฟนะ เป็นยังไงกับ the table in on under and number five the umbrella ร่ม The umbrella is dot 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 the cupboard the umbrella is เป็นยังไง The umbrella ร่ม เป็นยังไง อยู่ in ข้างใน on ข้างบนหรือ under the cupboard มาเฉลยนะ number two ข้อที่ 2 The book is in the cupboard อยู่ใน number three the doll is Under the table. Number four, the lamp is on the table. And number five, the umbrella is on the cupboard. Let's see exercise book. เราไปดูหนังสือแบบฝึกหัดกันดีกว่า Turn your exercise book to page 27 เปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปหน้าที่ 27 โจทย์บอกว่าหน้า 27 นะ เอา 27 Look and match. Look and match ให้ดูแล้วก็ match จับคู่ ก่อนเราจะจับคู่เนี่ย เดี๋ยวจะพาโยงเส้นก่อนดีไหม โยงเส้นเราจะต้องรู้ก่อนว่าข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 เนี่ยเขาพูดถึงอะไรนะ อ่ะ อันเนี้ยเขาตอบ B ใช่ไหมแต่อธิบายนะ The cat แมว The cat เขาตอบ B นี่เขาตอบ B The cat is on the table หมายความว่า the cat is on อยู่ข้างบน is on the table อยู่บนโต๊ะนะ เราก็จะอ่านข้อที่ 1 the cat ต่อด้วย is on the table แบบนี้นะ Number two เราดูก่อนว่า the dog คืออยู่ตรงไหน เอา the dog. Number two เขาพูดถึง the dog. Number three, the umbrella. Number four, the doll. โอ้ เราต้องลัดไปข้างบนเลย the doll. Number five, the ball. โค้งไปเลย Number six, the hat. หมวก And number seven, the kite. The kite ว่าวนะ อ่ะ ทีนี้หนูโยงเสร็จแล้วใช่ไหม จะลบเส้นออกแล้ว เพราะจะขวางสายตามาก Number two, number two, number three, four, five, six, seven เนี่ย หนูจะต้องดูก่อนว่าภาพมันคือภาพอะไร แล้วเราค่อยไปเชื่อมต่อกับประโยคด้านหลัง ข้อ B ใช้แล้วเราจะไม่ดูเขาแล้วเนาะ สังเกตตรงนี้ under ใต้ in ใน under in under on. Number two, the dog นี่นะ สุนัข สุนัขยืนอยู่ยังไงเนี่ย อยู่ข้างบนใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้างบนคือคำว่า on ข้อไหนมี on บ้าง Is on is แปลว่าอยู่นะ is on อยู่บน the chair เพราะฉะนั้นในนี้เราตอบได้ง่ายมากเลย G ตัด choice ออก Number three, the umbrella ร่ม ร่มอยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋อ ร่มอยู่ข้างใต้ ไปหาคำว่า is under is under คือข้อไหนบ้าง ข้อ A หนึ่งละ ข้อ D โอ้แล้วก็ข้อ F มี 3 choice ให้เลือก The umbrella is under อยู่ใต้ อยู่ใต้อะไร Choice A the box is under the box. Choice D is under the chair. Choice F is under the table. Number three เฉลยนะ ข้อ D นั่นเอง is under the chair. The umbrella is under the chair. Number four the doll. The doll มันอยู่ในตู้นี่ เพราะฉะนั้นใน in ใช่ไหม in in หาคำว่า is in ก่อน มีนี่ มี choice C ละ แล้วก็มี choice E หนูไปดูชิ choice C เนี่ยเขาพูดถึง is in the box กับ choice E เนี่ยเขาพูดถึง is in the cupboard. Box ในข้อ C กับ cupboard ในข้อ E อันไหนแปลว่าตู้ ต้องเป็นข้อ E ตัด choice ออกได้อีกแล้วเอา E Number five the ball. The ball อยู่ตรงนี้ The ball อยู่ข้างใต้ ใต้โต๊ะเราใช้คำว่าอะไร in on หรือ under? The ball is under is under มี2 choice เด็กๆเลือกเลย ข้อ A อ่านว่า is under the box ข้อ F อ่านว่า is under the table ตอบอันไหนดี ต้องเป็น F ส่วนเหลืออีก2ข้อ อ่านลองเติมเองดีไหม แต่จะอ่านให้ฟังก่อนเนาะ Number six ข้อที่ 6 The hat หมวกนะ หมวกนะ พูดถึงหมวกนะ The hat ถ้า choice A จะอ่านว่า is under the box แต่ข้อ choice C คือ is in the box เลือกเลย ส่วน number seven พูดถึง the kite. Choice A is under the box. Choice C is in the box ลองตอบ 2 ข้อนะ บทเรียนวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ